สวัสดีค่ะ ชื่อโดนัท Kanomroo นะคะ โดนัทคณนัทวัฒนกรุณาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะ cover เพลงค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นพิธีกร ROV Pro League ด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสตรีมเมอร์ของช่อง Ari FC E-sport ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการร้องเพลงค่ะ ที่ทำให้แบบว่าคำว่า Kanomroo ที่คนรู้จักก็น่าจะเกิดจากการที่เรา cover เพลงใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ อืมอยากทำสิ่งที่อยากเป็นเป็นแบบบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยจริงเป็นคนชอบเที่ยวมากแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้แบบทำคอนเทนต์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ฟังเพลงค่ะ ตอนนี้คือชอบไปฟังเพลงสากลจังหวะแบบกุ๊กกุ๊กหน่อยแบบ อาร์ แอนด์ บี Soul อะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงบางช่วงก็จะติดเพลงเกาหลีน่ารักบางช่วงก็ติดเพลงแรปอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเหมือนช่วงนี้เหมือนแบบเบาๆเพลงไทยลงก็ไปฟังเพลงสากลอะไรเงี้ย คือจุดเริ่มต้นมาจากที่ว่านัทไปเป็นพิธีกรก่อนพิธีกรเอ่อ ROV Pro League แล้วก็ทางเหมือนแบบได้รู้จักกับน้องอุ๋มอิ๋มแล้วก็ทางอาลีเองเนี่ยเขาเห็นว่าแบบโอเคคุณสามารถแบบเล่นเกมได้แล้วก็ทำคอนเทนต์ได้เป็นแบบ เอ็ม ซี ได้ทำอะไรได้ก็เลยชวนกันมาทำเป็น community ของ Ari FC E-sport ชอบกิจไงชอบไปดูคอนเทนต์ที่เขาอธิบายตัวแล้วก็พูดถึงว่าโอเคว่าตัวฮีโร่นี้ใช้ของอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเหมือนเหมือนเป็นครูคนหนึ่งที่เวลาสมมติมีฮีโร่ใหม่แล้วจะสอนว่าตัวนี้ออกของอะไรยังไงอะไรเงี้ยเข้าไปดูเขาเล่นเขาเล่นเก่งมากเหมือนเราเรียนเลขแล้วเรามีสูตรขึ้นมาอ่าใช่เหมือนแบบเขาบอกโอเคตัวนี้คุณต้องออกของแบบนี้นะคุณเดินแบบนี้สิคุณคุณเก็บ stack ตรงนี้ก่อนแล้วคุณจะทำแบบนี้แล้วมันจะดีขึ้นเหมือนเราไปอ่านคีย์ลัดของเกมมาแล้วเราก็โอเคทำให้เราแบบเล่นแล้วเข้าใจมากขึ้นแต่ถ้าเราแบบเล่นเองสุ่มเองออกของมั่วๆเองมันก็มันก็จะส่งผลให้ตัวละครที่เราเล่นมันไม่เก่ง ตอนนี้น้องๆเมาเรื่องแบบว่าหนุ่มๆอะไรเงี้ยแอนแน่ อะไรเงี้ยแบบสมมติว่าแบบเอ้ยคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยแบบแซวกันขำๆรู้ค่ะแต่ว่าเมาได้คืออย่างน้องอิ่มมาชอบแบบคนตลกอย่างแบบเขาจะมีแบบสายเลยอย่างเป็นสายแบบพี่ซันนี่ ส่วนเมฮานนท์เงี้ยค่ะอย่างน้องนิ้งเองเขาก็จะเป็นสายแบบพระเอกอะไรงี้มั้งหนูก็ไม่แน่ใจ ต้องคุยกันรู้เรื่องนิดนึงอาจจะเป็นแบบสายสายเดียวกันไหมคะเป็นแบบนักดนตรีเหมือนกันหรืออะไรเรื่องนี้ที่ที่เรารู้สึกว่าเปิดใจที่จะคุยอย่างเงี้ยเหมือนอาจจะ ถามเรื่องเพลงเรื่องอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นในเวนั้นถ้าถ้ารู้สึกว่าจะสามารถคุยกับใครสักคนได้จะคุยกันด้วยเรื่องแรกเลยคือเรื่องเพลงที่เรารู้สึกว่าเราโอเพนให้เขาที่จะเข้ามาคุยกับเราอะไรเงี้ย อายุไม่มีผลค่ะแต่ว่าอาจจะมีช่วงอายุเหมือนกันที่ที่เป็นข้อจำกัดในการคุยแต่ว่ามันไม่ได้จำกัดว่าโอเคต้องมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันถึงจะคุยกันได้อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าวุฒิภาวะในการแบบเขาเป็นคนเป็นผู้ใหญ่ไหมเหมือนบางทีคนที่เป็นผู้ใหญ่เองแต่นิสัยเด็กก็มีหรือคนที่เป็นเด็กแล้วแต่ว่าเขาดูโตเขาคุยกับเราแล้วเขาแบบโอเคให้เกียรติเราอะไรเงี้ยไม่ไม่งี่เง่าเงี้ยก็คุยกันได้ไม่ไม่ได้จำกัด อืมสยามค่ะ ชอบไปสยามสยามมันเหมือนช่วงหลังๆด้วยด้วยความว่าอาลิอาลิเองก็อยู่สยามอะไรเงี้ยแล้วเราไปทำงานเสร็จไปแล้วมันแบบไม่ต้องห่วงว่าโอเคคุณจะได้ไม่ได้แล้วก็เดินทางสะดวกด้วย ฝากผลงานของน้องๆฝากผลงานของนัทด้วยตอนนี้นะก็มีปล่อยเพลงออกมาชื่อเพลงว่านาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้นะคะ ในช่อง YouTube อะไรเงี้ยก็ฝากไปฟังเป็นกำลังใจให้ด้วย ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไประวังตกหลุมรักนะคะ